ข้าวดาวตอนไหนเนี่ย
ไม่แน่ใจ
งั้นเดี๋ยวกูเช็ดตัวให้มึงก่อนละกันตัวมึงยังมึงอยู่เลย
ไม่เป็นไร มีเรื่องเพิ่งอาบน้ำเลย
อาบน้ำ บ้านี่เป็นไข้อยู่นะไม่ใช่ประหลาดอ่ะโอ้มาวะ
แรงนะ
เออรู้ story เขามาแล้วแต่ลืมตัว
กูก็โตมาแบบนี้แหละ
โอ้
โอ้ยดราม่า
โตมาด้วยตัวเอง ไม่ให้มึงจะอายสิ
ไม่พูดอย่างนี้วะ ไม่เอาไม่ชอบเรื่องเหี้ยอ่ะ
ดีมาก
ไม่เอาเลย
มันต้องเครียดกับ
นี่แหละแพ้เรียกไข่แพ้
เฮ้ยพี่เล็กดีกว่า
นะ กินข้าว แล้วก็กินยา
ปวดหัว
จะได้หาย
มันหนัก
บอกแล้วไม่ต้อง ปกติหายยังไง
แต่ตอนนี้มีกูไหม
น้องเป็นคนที่ไหน น้อง เป็นคงที่ไหน
มีมึงเลย
แล้ว ไม่ใช่
ไม่จำเป็น
ความสดใส
ลองว่า
กินนะกินเลยกิน
ลอง
นะ
โอ้ทำไม
เดี๋ยวมันน่ะจะขาดไม่ได้นะ
อันนี้เป็นชีวิตที่เรียนรวมแล้วก็อันนี้เป็นผ้าอยู่ค่ะ เป็นของให้
ดูแลดีมากอ่ะ
โยธาจบนี่จบ คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเมื่อคืนตัวเอง
ไม่ต้องครับ
เลย
ก็ มึงต้องขอบคุณด้วยดิ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวกูจะรีแคปกิจกรรมวันนี้ที่เกิดขึ้นให้มึงฟังนะ
ไม่ต้อง กูไม่ชอบกิจกรรม
คิดว่าหาเรื่องคุยตอนกินข้าว
กูชอบอีเหี้ย
แต่กูไม่ชอบ วันนี้แต่ละกลุ่มเริ่มแชร์ไอเดียกันแล้วว่าจะทำละครเกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาเลยให้การบ้านกลับมา ให้ไปเสนอคนละข้อว่า ถ้าคิดถึงวิศวะ จะคิดถึงอะไร แต่กูยังคิดไม่ออกเลยอะ ถ้าพูดถึงวิศวะ ก็ต้องเป็นคณะปะจะมีอะไรอีก มึงคิดออกบ้างเลยค่ะ
มึงไง
ฮะพูดถึงวิศวะคิดถึงมึง
ขยันได้สนใจนะ
ไหน มันไหนแก
ตัววอลแวร์ วุ่นวายอันดับหนึ่งของวิศวะ
คิดถึงเขาเป็นคณะเลยอ่ะ iconic ของคณะวิศวะ
คือได้ยินเขาว่าวิศวะไม่ได้แล้วหน้าเขาจะลอยมา
ไม่กดอะไรน้องคอยดู
สู้เรียนหมอไหม
ชดเก่ง
ชอบ
ป่า
จริง
ดื้อเกินอุ้ยชุดเหลืองมาแล้ว
นอนเลย
นอน
ที่เอ็มช็อปขายอย่างชุดนอนเนี้ย
ปีใหม่น่ารักเลยอ่ะ มีขายไหม อยากได้ อันนี้โอเค
ได้ใส่เหมือนเพิร์ด
คืนนี้มึงไม่ออกไปข้างนอกเหรอ กูถามเลยดิ ปกติที่ออกไปอ่ะไปไหนอ่ะ
ถือว่าทำไม
ไม่ได้ ไปทำเรื่องไม่ดีอะไรใช่ไหมอ่ะ เออ ไม่ยุ่งมันก็ได้
ยังไม่ไว้ใจยังไม่ไว้ใจ
ใครจะกล้าถามดูหน้ามันดิ
เดี๋ยวนะ
อะไร
ยังยุ่งอยู่
เล่นเกมกัน
ไม่
เหมือนโยธามีลูกอะ
เกมตอบคำถามง่ายๆกูอยากรู้จักมึงมากกว่านี้
ชีวิตกูไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ
ถ้าเห็นกู สิ่งแรกที่มึงนึกถึงคืออะไร
หมา
ไฟบอกงอ
มึงก็เหมือนจริงเลย
น่าหมาจริงเหรอวะ
ฮัมเบอร์เกอร์
บีเกิล งั้นเปลี่ยนคำถามดีกว่า พูดถึงความรัก สิ่งแรกที่มึงนึกถึงคืออะไร
ครับ
ห้ามข้าม
ไม่นึกถึงเหี้ยอะไรนั้น
เออเดี๋ยววันนึงเขาตอบชื่อ
แต่สำหรับกูนะ สิ่งแรกที่กูนึกถึงเลย ก็คือครูแม่
แม่เหรอคุณแม่
งั้น
กูจะนอนแล้ว
คุณแม่
ก็ได้ แต่ดีนะโยธา
อย่าฝันร้าย
พูดถึงแม่
signature
กูขอถามอะไรอีกข้อได้ปะ ทำไมมึงชอบพูดแต่อย่าฝันร้าย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ร้าย
ดีไงลูก
ทำไมไม่พูดฝันดีอ่ะ
พอตื่นขึ้นมา เรารู้เป็นแค่ฝัน มันรู้สึกแย่
เขาไม่ปมหนักเหมือนกันนะ
อย่างน้อยถ้าฝันร้าย เราตื่นขึ้นมารู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงมันรู้สึกดีสักว่า
จริง
ถ้าเลือกได้ กูขอนอนหลับสนิท
ไม่ฝัน
ไม่ฝันอะไรทั้งสิ้น
เออ
งั้น คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับสนิทนะ
ดูสิ ความเป็นบีเกิลเนี่ย น่ารักชิบหาย
สดใสมากเลยอ่ะ กัน
เก็บเตียงเรียบร้อยแล้วเตียงพอ
สว่างมากป่วยวันเดียวเอง มันจะมีอยู่คนหนึ่ง ที่พยายามรักเขาแต่เขาไม่รัก
ฉันชอบที่ตอนอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตื่นก่อน
ทำไมกันนะ
จ้องเลยอ่ะ ตื่นสาย
เน็กไทไม่ได้ผูก
ไม่มีเรื่องอะไร
จะผูกเน็กไท
โอ้ย
โอ้
อ๋อรอ
ไม่มีคนผูกให้
มาถึงนี้
ผูกให้หน่อย
ตีไปโดยไม่ต้อง
ผูกก่อนได้นะ
10 วิ
ไม่มีเขาไม่ได้แล้วมั้ง
เขาผูกไทให้
มันยิ้มเมื่อกี้มันยิ้มเมื่อกี้มันยิ้มมันจีบแล้ว
ไปแปลงฟัน
เริ่มเลย
แปรงฟัน10 วิ
เสพติดการมีอยู่ของเขาละ
ทำไมอ่ะ
ดูไว้
ก็เวลาพูดตรงนี้ไงปาก
เดี๋ยวไม่มีกินปากโอเคเข้าใจ
ต่อขึ้น
อยากผูกอยากให้มันผูกให้
ทำไมด้านหน้านี้
ไม่สนใจหรอก
ก็วนไปด้านหลัง
อย่างนี้ผูกยากก็ผูกเองก็ผูกย้อนสอน
เอาใส่ยาผ่านนะ
ได้ยินเสียงตกตึกไหมจ๊ะ
โดนตกแล้วค่ะพ่อ ทรงเนี้ย
ของโยธาแน่
ใช่
แน่นอนจ้ะ
แล้วน้องมันรู้สึกว่า
จบแล้วยิ้มเนี่ย
ผูกในไทยคุณผู้ชายก่อนไปทำงาน
เขาทำอะไรนิดหน่อยก็ยิ้มหน้าบานกัน
นะคะที่รักนี่เหรอ
เออ
ทำไปเนี่ย เรียบร้อย
ตามันฟอ
เป็นไง ยากใช่ปะ
เอาปีสอง
ไม่ผูก
ไม่ได้จับ
เห็นไหมถ้าไม่ยากมึงก็ผูกไม่ได้
อ้าว แค่นี้เลยเหรอ
มันล่ะ
เขาอยากให้หนูผูกให้ทุกวั
ก็ทำไมต้องผูกเองอ่ะในเมื่อ
น
ก็ในเมื่อมีคนผูก
อะไรของมึงวะไอโยธา